สวัสดีจ้า วันนี้คุณยายจะพาบุกสวน สวนเล็กๆข้างบ้านตึกนะคะ คุณยายก็มีต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ กำลังทำรั้วสามเหลี่ยมให้เขา อันนั้นคือแบล็คเบอร์รี่ อันนี้ส่งมาจากนอกเลยค่ะ ถ้ามันจะไม่เป็นผลก็เพราะว่าอากาศต่างกันเยอะ เพราะว่าเขาไม่โตสักทีค่ะ นานแล้ว และอันนี้ก็คืออะโวคาโดค่ะ อะโวคาโด อันนี้พันธุ์แฮสก์ออสเตรเลียนะคะ ไม่รู้จะได้พันธุ์เดิมไหม เพราะว่าเอาเมล็ดมาเพาะ 3-4 ปีแล้วค่ะ ยังไม่เป็นผลเลย แล้วก็มีต้นมะยม เมื่อกี้คุณยายก็ตัดยอดมะยมไปแล้วค่ะ การตัดต้นไม้ใหญ่พวกนี้ มันจะทำให้มันเป็นพุ่มเตี้ยนะคะ ยอดงามๆคุณยายก็เด็ดในระดับคอคุณยายเลยค่ะ พอเขาแตกยอดขึ้น แต่อันนี้ก็สูงไปนะคะ ยายน่าจะตัดเตี้ยกว่านี้ เดี๋ยวคุณยายมีมีด อันนี้คุณยายหัก คุณยายเอามือหักเลยค่ะ อันนั้นเห็นไหมคะ กิ่งเขา พอกิ่งเขาแก่จัด เขาแตกยอดใหม่ กิ่งนี้แก่จัด เขาก็จะออกเป็นผลเต็มเลยค่ะ เป็นผลเต็มลงไปเต็มต้นเลยค่ะ วันนี้เป็นวิธีการทำให้เขาเตี้ย เป็นพุ่มเตี้ย เก็บไม่ยากนะคะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นเชื้อ ไม่ใช่เชื้อรา น่าจะเป็น เหมือนมันมีตัวเล็กๆอยู่ใต้ใบ นี่ไฮไลท์ของคุณยายวันนี้คือตัวนี้ค่ะ เห็นไหม เตี้ยไหม จุใจเลย นี่คือระดับไหนของคุณยาย คุณยายจะให้ดูนะคะ อันนี้คือระดับต้นขาคุณยายนะคะ ระดับต้นขา แจ๋วเลย เตี้ยสุดๆ สมกับซื้อมาแพงค่ะ ซื้อมาในสมัยที่เข้ามาครั้งแรก เมื่อเท่าไหร่ปีมาแล้วเนี่ย 6 ปีมาแล้วมั้ง ประคบประหงมเขาจนเหลือหน่อสุดท้ายอยู่ มาลอมมาร่อจะตายแหล่มิตายแหล่ หน่อไม่ได้สวยเท่านี้ค่ะ เขาจะตาย คุณยายก็เลยเอาเขามาประคบประหงมใหม่ ดีนะนี่ที่เขาเป็นใจสงสารคุณยายไม่ให้เสียเงินฟรี เตี้ยมากเลยค่ะ เป็นกล้วยแคระ กล้วยมาฮอยนะคะ ผลโตสวย คุณยายก็ได้แยกหน่อ มีอีกสองหน่อเอาไปปลูกที่บ้านสวนแล้วค่ะ ก็โตประมาณนี้แหละค่ะ น่าจะกำลังจะออกดอกออกปลีออกเครือเนาะ อันนี้ก็เพิ่งมาเห็นค่ะ ก็ดีใจ มันเป็นกล้วยมงคลนะคะ ใครไม่มีก็ไปซื้อมาปลูกนะคะ น่ารักดีสวยงาม เตี้ยๆเห็นไหมคะ แล้วก็ไม่ใช่ผลเล็กๆนะคะ ผลโต ผลโตมากเลย อันนี้ขนาดเพิ่งเริ่มนะคะ ก็โตเท่านี้ ผลโตมากกว่านี้ค่ะ โตเท่าไข่ เท่ากับกล้วยไข่กำแพงเพชรแล้วค่ะ น่าปลูกนะคะ สวย ขนาดไม่ได้บำรุง ตรงนี้ไม่ได้บำรุง มาดูต้นนั้นคือต้นละมุด เมื่อก่อนยอดของเขาก็จะชี้ขึ้นไปสูง สูงเท่านั้นค่ะ สูงประมาณโน้น คุณยายก็กลัวมันจะเก็บยาก มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ คุณยายก็เลยเอาเส้นลวดเนี่ยไปดึงรั้งเขา โน้มเขาลงมา โน้มเขาลงเพื่อให้ยอดเขาตั้งขึ้นตรงนี้ค่ะ ตั้งขึ้น ยอดที่ลงมาเขาก็จะตั้งขึ้นเพื่อรับแดด แล้วเขาก็จะเป็นต้นพุ่มเตี้ย สวยงามนะคะ ได้ผลไปแล้วหนึ่งผลค่ะ ลูกก็ลองเก็บไปทานละ เวลาแม่มาก็แม่ก็จะมาทำอะไรอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ลูกจะพอใจหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมคะ ต้นละมุด บังเอิญมันมีคุณยายเมื่อก่อนเอาเมล็ดมะม่วงอะไรนะ มะม่วงที่หอมๆอร่อยหวานๆนะคะ คุณยายปลูกอะไรคุณยายมักจะไม่จำชื่อ มันอยู่ที่เดียวกันมันเกิดตรงใต้ต้นน่ะ ตรงต้นละมุดเลยค่ะ คุณยายก็กลัวว่ามันจะเบียดกันเนาะ มันเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งสองประเภทเลยค่ะ ต้นมะม่วงนี่ก็จะใหญ่กว่าละมุดอีก แล้วทีนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยสองต้นซ้อนกันเนี่ย ต้นใดต้นหนึ่งอาจจะ คือมันอยู่ใต้ร่มของอีกต้นที่สูงกว่า แล้วมันก็จะไม่ออกดอกออกผลไม่ได้รับแดดเนาะ คุณยายก็เลยตัดสินใจโน้มกิ่งมะม่วงมาทางนี้ค่ะ โน้มดึงมันลาดเลยมะม่วงนี้ไม่หักง่ายนะคะ คุณยายก็กดมันลงค่ะ แล้วคุณยายที่จริงทำไป 3 วันแล้วค่ะ เพราะว่ามันกำลังจะแตกยอดสูง พอคุณยายโน้มมาเห็นไหมคะ มันก็เตรียมตัวที่จะตั้งยอดขึ้นในทิศทางใหม่ค่ะ เห็นไหม มันจะโค้งงอขึ้นหาแดดเลยค่ะ เนี่ยต้นมันก็จะเกิดเป็นต้นใหม่สูงขึ้นตรงนี้ ห่างกันประมาณ1 เมตรนะคะ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาไม่ให้ต้นไม้มันติดกัน เราก็ทำได้นะคะ ถ้าติดกันมันเบียด มันก็จะไม่งาม เห็นไหมคะ ดึงมา3 วัน มันหักแล้วค่ะ หมายถึงว่าไม่ใช่หักขาดนะคะคุณยายจะให้ดู เห็นไหมคะ ยอดของมะม่วง มันเปลี่ยนทิศทางแล้วค่ะ พอเราโน้มมันนอนลงอย่างเงี้ย นี่กิ่งมันนอนราบลงมาอย่างนี้ เอาไปเลยราบยาวแค่ไหนก็ตามยอดเขาก็จะสูงขึ้นตรงนั้น อันนี้ยอดเขาก็จะสูงขึ้นตรงนี้ มันก็จะห่างจากโคนต้นซึ่งมันอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นโคนต้นเขาไหมเนี่ยเขาอยู่ชิดกันเลยค่ะ คุณยายก็ดึงเขานอนราบไปเลย นอนไปเลยแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ตรงนั้นอย่างสวยงามเลยค่ะ แตกยอดใหม่แดงๆขึ้นมา ก็จะกลายเป็นต้นมะม่วงอ้าวจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ คุณยายก็มีการคิดคำนวณ คิดแล้วล่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พอต้นนี้มันโตขึ้น โตสูงหลายปีขึ้นลำต้นซึ่งมันนอนระนาบมากับพื้นนี่นะคะ มันก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เท่ากับแขนเท่ากับขาเรา แล้วมันก็จะแข็งแรง โตขึ้นโตขึ้น และอันนี้ก็จะสูงเป็นต้นใหม่ขึ้นตรงนี้ลำต้นนี้เราสามารถ ถ้ามันทำให้มันเกลี้ยงเกลาเราสามารถนั่งได้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณยายวางแผนเอาไว้เนาะเนี่ยพอมันโตขึ้นมากๆลำต้นใหญ่แข็งแรง เราสามารถนั่งเล่นได้เลยค่ะ ใต้ต้นมะม่วง อันนั้นคือต้นยอดใหม่ที่มันจะขึ้น มันจะขึ้นตรงนู้นเมตรกว่าค่ะ ไม่ใช่เมตรเดียวน่าจะเกือบ2 เมตรเลย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ลำต้นมะม่วง สามารถนั่งได้ในอนาคตแล้วก็มะม่วงนี้ก็จะเตี้ย เพราะว่าลำต้นนี้มันถูกลดความเตี้ยลงไปตั้งเมตรกว่า เห็นไหมคะ พอมันขึ้นมาอีกปีหน้านี่ไม่เท่าไหร่สูงไม่เท่าไหร่มันก็ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกเต็มไปหมดร้อนจ้ะ แดดเยอะมาก คุณยายจะมาเอาอันนี้ไปกินค่ะ ตะลิงปิ้ง ขอตะลิงปิงหน่อยนะ ขอกับต้นเขา ก็มีดอกเยอะค่ะ เห็นไหมคะ ตะลิงปิง การกินตะลิงปิงนี้ อย่าไปกินลูกโตมาก มันจะเปรี้ยวจัด ลูกเล็กๆอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นฝาดๆ เป็นมันๆนะคะ เป็นมัน เนี่ยเราก็เอาต้นเล็กๆอย่างนี้ เอาผลเล็กๆนี้กิน แล้วเราก็เลือกเอาผลเล็กๆ ผลใหญ่ไม่เอา บังเอิญคุณยายมีน้ำพริกน้ำปลาเขาเหลืออยู่ นั่นเราก็เอาผลอย่างนี้ คุณยายจำเป็นจะต้องเพิ่มวิตามินแล้วค่ะ นะได้เยอะแล้ว ตะลิงปิงเรามีกันสองต้น ต้นโน้นอีกต้นหนึ่ง แต่ต้นนี้ดินเขาดีค่ะ แถวนี้ เห็นไหมคะเต็มมือคุณยายเลย คุณยายจะเด็ดยังไงเนี่ย ทั้งถือกล้อง เอาใส่กระเป๋านี่แหละ ใส่กระเป๋าเลย เพราะต้องการเยอะจะกินเยอะด้วย เพราะว่าคุณยายคิดว่าวิตามินซีเนี่ย มันพร่องแล้ว นี่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะนี่ ไปตรวจประจำ3 เดือนครั้ง ตามอายุคนแก่ค่ะ แก่แล้วต้องไม่ห่างหมอ ก็ตรวจก็ปกติค่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็คุณยายก็เป็นคนค่อนข้างจะกินอยู่ก็ต้อง คือกินอะไรที่มันไม่แสลงสุขภาพเท่านั้นแหละ มันก็ไม่เป็นอะไร บางครั้งเราก็คิดว่าถ้าเราเจ็บป่วย ความยุ่งยากมันก็เกิดขึ้น ลูกเต้าก็ลำบาก เห็นไหมคะ อู้เยอะอยู่ เต็มกระเป๋าคุณยาย เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ นู่นข้างบนก็มี เห็นไหม โอ้โห เยอะเยอะค่ะ เอาหมดเลย เอาไปกินพริกน้ำปลา วันนี้ต้องการกินผลไม้เปรี้ยว ผลไม้เปรี้ยวๆนี่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ปิงปิงนี่เปรี้ยวจัดนะคะ โอ้โห เอาหมดเลย คุณยายก็มาแวะดูองุ่นด้วย พอแล้ว เดี๋ยวลูกก็จะงงว่า เอ้า ตะลิงปิงมันหายไปไหนหมด พอแล้วล่ะ แล้วก็มาแวะ กลับจากโรงพยาบาลก็ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ อาหารเช้ายังไม่ได้กินเลย ก็เลยผ่านบ้านตึกก็เลยแวะดู ตอนนี้นักศึกษาเขาก็ออกไปได้ 3-4 วันแล้วค่ะ ก็จะมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามา อ้าว ทำไมเปิดเอาไว้อย่างนี้ อ้าว ปุ้ย มีใครอยู่ไหม ทำไมเปิดหน้าต่างเอาไว้อย่างเงี้ยเนาะ อุ้ย อันนี้ห้องคุณยาย ห้องคุณยายปกติก็ปิดตาย อ๋อ แสดงว่ามันอับหรือเปล่า ลูกก็เลยมาเปิด เปิดให้ลมมันโกรก คุณยายไปอยู่สวน คุณยายไปอยู่สวน โอ้ ของบนตู้ก็เอาออกเลย ของบนตู้ก็เอาออก เห็นแต่ลูกบอกว่าแม่กลับมาอยู่ได้แล้ว กลับมา แม่ก็เลยบอกว่าไม่หรอก แม่ชอบสวน แม่ชอบปลูกต้นไม้ อันนี้ก็เอาไว้เวลานึกอยากมานอนก็มานอน แต่ว่าทำไมลูกเปิดเอาไว้อย่างนี้ล่ะ สงสัยจะเป็น อันนี้อีก อ๋อ ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ไม่เปิด เปิดห้องเดียว ห้องคุณยาย มา คุณยายจะพามาดูองุ่น เห็นไหมคะ ร้านองุ่น ก็ถูกตัดออกไปหมดเลย ให้เขาแตกใหม่ ให้เขาแตกใหม่ อันนี้องุ่นกำลังแตกสวยเลยค่ะ ที่คุณยายซื้อมาหลายๆต้นก็มีเป็นผลอยู่ต้นเดียว เห็นองุ่นไหมคะ องุ่นหลงเหลืออยู่นะ เห็นไหม เห็นหลงเหลือไหมคะ องุ่นหลงเหลืออยู่ อุ้ย ร้อนจัดเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะ เห็นไหมคะ หลงเหลืออยู่นะ <laughs> มากลางคืนแล้วไม่เห็น เนี่ย เห็นไหม หลงเหลืออยู่ มีหลงเหลือ เอาไม่ถึงหรือเปล่า โอ้ มีหลงเหลืออยู่ครับ นั่น อันนี้ก็อีก เอาไว้ มันน่าจะกำลังแตกยอดใหม่ แล้วก็เขาน่าจะพรุน พรุนแล้วเขาก็ออกดอกใหม่ แล้วก็จะเป็นผลเต็มเลย ทีนี้จะเป็นผลห้อยระย้าเป็นพวงเลยค่ะ อันนี้คือองุ่นนะคะ ก็จะมีกุหลาบ มีกุหลาบ โอ้ คุณยายร้อนมากเลย เนี่ยเห็นไหมคะ บริเวณข้างบ้านก็มีเท่านี้ค่ะ ไม่ได้เยอะนะคะ ก็จะถูกเป็นทำเป็นร้านองุ่นข้างบน มีสวนเล็กๆก็ได้ออกซิเจนเข้าบ้าน ได้หายใจ ได้มีอากาศที่บริสุทธิ์ องุ่นก็จะมีข้างหน้าอีกนะคะ มีข้างหน้าอีก เดี๋ยวดูสิ ทำไมห้องมันเปิด มันเปิดไหม เอ้า เปิดได้นี่ อ้าว แล้วทำไมมันเปิดไว้อย่างนี้ล่ะ คนไม่อยู่อ่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเปิดไว้อย่างนี้ โอ้ คุณยายเหนื่อยจังเลย มันรก อ๋อ มีกรงแมว คิดจะเอาแมวเข้ามาไว้ในบ้านหรือเปล่าเนาะ ก็ยังมีตู้ สามารถล็อกเก็บเอกสารสำคัญของคนที่มาพักที่หอพักนี้ได้นะคะ ใครได้ก็ให้กุญแจ ใครมาพัก คุณยายหาอะไร คุณยายได้คืนมา คุณยายก็จะหาหนังสือสวดมนต์ คุณยาย <coughs> ไม่ได้ใช้หนังสือสวดมนต์มานานละ ไม่เห็นเลย ไม่มีอะไรบ้าง อันนี้ร่ม ร่มกันฝนกันแดด มีร่ม อ้อ ร่มเยอะเลย น่าจะเป็นลูกเอาร่มมาทิ้งเอาไว้ โอ้ย ร้อนมาก <coughs> อ๋อ ลูกแต่งใหม่ให้เป็นมีที่นั่ง ที่นั่งเล่น เวลาเด็กก็มาพัก เขาอยากมานั่งเล่นก็นั่งได้ มันก็เลยเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย แต่ช่วงนี้เด็กเขาออก อ๋อ ลูกเปิดเอาไว้ สงสัยระบายอากาศ ของไม่มีคงไม่เป็นไร ลูกระบายอากาศ แม่ก็ไม่ชอบอยู่แบบนี้ มันเงียบเงียบเหงาเหงาไงไม่รู้ แม่ชอบไปอยู่สวน แม่ก็บอกลูกอยู่ว่าแม่ไม่ชอบ เวลาลูกก็บอกว่า เออ แม่ไม่อยู่ เห็นไหมลูกทำกล้องไว้ทุกมุมเลย ไม่ต้องกลัว เป็นอะไรหกล้มอะไรลูกก็เห็นว่างั้น อ๋อ ลูกเอามุมนี้มาไว้นี่ แสดงว่า นี่เอาไว้บริการ เห็นตนเองในกระจก จ๊ะเอ๋ ไม่ได้ดูกระจกนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ไปอยู่สวนเนี่ย แทบจะไม่ได้ดูกระจกเลย อันนี้ก็ขึ้นไปชั้นบนไม่ขึ้นหรอกค่ะ ขี้เกียจ สูง ยายก็ไม่ได้มานานแล้วค่ะ ไหนดูข้างหลังสิ โอ้ เต็มไปหมดเลย อ๋อ เต็มไปหมดเลย เวลาคนมาพักกันเนี่ย คือพวกเราจะให้ คือเลือกหน่อย ตัวเลือกก็คือเอานักศึกษาพยาบาล เพราะว่าพวกนักศึกษาเนี่ยเขาสะอาด บ้านหอพักของเรานี้ที่สะอาดสะอ้านเนี่ย เวลาเขากลับ เราก็ทำสะอาดให้ มืด อันนี้ก็เป็นประตูออกด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น ถ้ามีนักศึกษามาเยอะเกินก็จะจากบ้านตึกข้างในก็จะมาตรงนี้ใครที่ชอบ อยู่ชอบคุยกันในขณะเวลานอนอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกเอาประมาณนี้ได้มีเพื่อน ก็จะเป็นส่วนตัวอยู่นะคะ อันนี้คือข้างหลัง ข้างหลังเป็นที่ทำกับข้าวของคุณยายเมื่อก่อนค่ะ คุณยายก็จะทำกับข้าวแถวนี้ แล้วอันนี้ก็คือห้องครัว ในนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องครัวทำกับข้าวได้ สถานที่ตรงนี้สามารถเปิดทำเป็นร้านอาหาร อันนี้คือห้องครัวใหญ่แล้วก็ สามารถด้านข้าง ขายอาหารได้ แต่ว่าตอนนี้เราทำเป็นหอพัก หอพัก ก็จะมีโต๊ะกินข้าว อันนี้ก็จะเป็นเตียง อยู่ได้สองชั้นอยู่คู่หนึ่ง แสดงว่าไฟใช้ไม่ได้ จะมีแอร์ทุกห้องให้ อันนี้คือห้องข้างหลัง เวลาเด็กมาอยู่เนี่ยบางทีมันหลายคนเนี่ยเราก็ต้องทำใจ เรื่องอะไรบ้าง ทำใจเรื่อง ข้าวของเครื่องใช้ ข้าวของเครื่องใช้ มีโอกาสเสียหายเห็นไหมคะนี่เห็นได้ชัดแล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างนี้ เนี่ย บางครั้งเด็กเขาฉลาดค่ะเขามาพัก คือเราเก็บรายหัว บางคนก็ฉลาดว่าเอาเพื่อนมา แต่เขาไม่เข้าใจว่าการที่มีคนเยอะขึ้นเนี่ย เครื่องใช้เราบ้างนะ พวกสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือนอย่างเงี้ย พวกประตูหน้าต่างอะไรทุกอย่างนี่แหละมันจะชำรุดค่ะถ้าหลายมือ บางคนเขาก็อาจจะสงสัยว่าโอ้ยแค่นี้ก็เก็บเพิ่มอะไรไหมมันไม่ใช่เขาไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เวลามาเปิดใช้เนี่ยมันหลายคนมันใช้กำลังใช่ไหมคะ ใช้กำลังมันก็เสีย ก็จะมี เครื่องซักผ้าอยู่เยอะหลายที่ค่ะ อันนี้เด็กเพิ่งออก น่าจะได้ประมาณ 3 หรือ 4 วัน สามารถทำอาหาร ร้อนมากเลย เหงื่อเต็มหน้าเลย อ๋อ อันนี้เครื่องดูดฝุ่น สงสัยซื้อมาใหม่ อันนี้ยายเพิ่งเห็น ร้อน <coughs> ร้อนด้วย ไม่กินข้าวเช้าเลย ไปรอหมอตั้งแต่เช้า ไปรอคุณหมอตั้งแต่เช้า แสดงว่าลูกมาเปิดเอาไว้ แต่คนก็ดีค่ะ แถวนี้ เปิดเอาไว้ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ เพื่อนบ้านเขาดี ไม่มีขี้ลักขี้ขโมยค่ะ อำเภอเรา อันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ จะมีที่ให้รถ คือสังเกตนะคะ ทุกบ้าน คนเราก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันนะ สังเกตว่าบ้านคนอื่น เขาจะชิดถนนไปหมดเลยค่ะ พอชิดถนน พอคุณยายมาสร้างบ้านเนี่ย คุณยายก็จะไม่ชิดค่ะ คุณยายมีความคิดว่า การเข้าออกนี่มันก็ลำบากอยู่รถรานะคะ อย่างน้อยขับไปมา คือไม่แบบมาด่วนๆ ไปด่วนๆ มันก็ควรจะมีเวลา มีสถานที่จอดหน้าบ้านนะ จอดแล้วก็เข้าออกได้สะดวกนะคะ แต่อย่างนั้นต้องเปิดประตูบ้าง ต้องปิด เข้าก็เปิด ออกก็ปิด รู้สึกว่ามันเป็นที่น่ารำคาญ ทุกบ้านจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยค่ะ แม้แต่ข้างบ้านคุณยายทั้งสอง เขาก็จะเห็นไหมคะ ชิดถนนเลยค่ะ ของเขา เขาจะทำคอนกรีตชิดถนน แต่คุณยายนี้เข้ามา ทีนี้มันก็ได้ประโยชน์นะคะ พอคุณยายเข้ามาเนี่ย เพื่อนบ้านก็มาขอจอดตรงนี้แหละค่ะ เพื่อนบ้านที่เขามาทำธุระบ้านด่วนๆ หรืออาจจะไม่ด่วนนะคะ จอดนานพอสมควร เขาก็มาขอจอดหน่อยค่ะ ขอจอดหน่อยครับ เขาก็จะเอาเข้ามาจอดตรงนี้ คุณยายเวลาทำอะไรคุณยายก็จะคิดว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเป็นประโยชน์อย่างนี้ไหม คุณยายก็ขยับสร้างบ้านถอยเข้าไปอีก 2 เมตรครึ่งหรือ 3 เมตรประมาณนี้ค่ะ คุณยายก็จะเสียส่วนนี้ไปที่ว่าจะให้รถสามารถมาจอดพักได้ นี่ก็เข้ามาได้อีกสองคัน อันนั้นก็เป็นมอไซค์ของเด็ก ก็จะเป็นช่องมอไซค์เขา เด็กเขาก็จะมีมอไซค์มาด้วย มีรถยนต์ เด็กบางคนก็เป็นคุณหนู ทุกรอบทุกรุ่นก็จะมีคุณหนูมาอยู่ด้วย คุณหนูนี่ก็จะเอาใจยากหน่อย เห็นไหมคะ องุ่นกำลังแตกยอดสวยเลยค่ะ อันนั้นกำลังสวย เห็นไหมคะ เป็นร้าน อันนี้พอเขาแตกยอดสวยๆแล้ว คิดว่าลูกก็จะทำร้านองุ่นออกมาตรงนี้ ทำร้านออกมาสามารถคลุมรถที่มาจอดตรงนี้ก็จะเป็นองุ่นคลุม แล้วก็องุ่นตรงนี้ก็จะถูกแดดครึ่งวัน ถูกแดดครึ่งวันก็ถือว่า ขายอะไรครับ
คือสวยเถอะ เขาก็เห็นหน้า
ขายหยังอีหล่ะ
ขายปลาช่อน
นะ
ปลา
โอ้ เออ เดี๋ยวขอคุยเรื่องปลา มีคนเอาปลามาขาย จบเรื่ององุ่นเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตามคุณยายนะคะ